สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้เรามาศึกษาเรื่องคำที่มีตัวการันต์ค่ะ ตัวการันต์คือพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่งที่มีไม้ทันตคาตเขียนกำกับไว้ข้างบนเพื่อไม่ให้ออกเสียงเป็นตัวสะกดนะคะ โดยในภาษาไทยนั้นตัวการันต์มีไว้เพื่อรักษารูปเดิมของคำศัพท์ในภาษาเดิมค่ะ หากนำตัวการันต์ออกนะคะ ความหมายของคำก็จะเปลี่ยนไปค่ะ โดยให้นักเรียนลองสังเกตระหว่างคำที่มีตัวการันต์และคำที่ไม่มีตัวการันต์ดูดังนี้นะคะ คำว่าทนที่ไม่มีตัวการันต์หมายถึงอดทนอดกลั้นค่ะ คำว่าทนที่มีตอเต่าการันต์หมายถึงฟันค่ะ คำว่าพันที่ไม่มีตัวการันต์หมายถึง จำนวนนับจำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนคำว่าพันซึ่งมีทอทงสระอุการันต์นั้นหมายถึงเชื้อสายค่ะ จะเห็นว่าตัวการันต์เนี่ยนะคะมีผลต่อความหมายของคำเป็นอย่างมากเลยค่ะ จำนวนของตัวการันต์นะคะมีตั้งแต่หนึ่งตัวไปจนถึงสามตัวค่ะ ลองมาศึกษาตัวการันต์ตัวเดียวกันนะคะ คำว่ากัน อ่านว่ากัน มีตัวปอปาการันต์ คำว่าการอ่านว่าการมีตัวตอเต่าการันต์ คำว่ากาบอ่านว่ากาบมีตัวยอยักษ์การันต์ คำว่าเคราะห์ อ่านว่าเคราะห์มีตัวหอหีบการันต์ คำว่าคัน อ่านว่าคันมีตัวพอสำเภาการันต์ ตัวการันต์สองตัวค่ะ คำว่าการอ่านว่าการมีตัวจอจานนอหนูการันต์คำว่าจันอ่านว่าจันมีตัวทอทหารรอเรือการันต์คำว่ามนอ่านว่ามนมีตัวตอเต่ารอเรือการันต์คำว่าพัก อ่านว่าพักมีตัวตอเต่ารอเรือการันต์ คำว่าชนินอ่านว่าชนินมีตัวทอทหารรอเรือการันต์คำว่านิรันดร์อ่านว่านิรันดร์มีตัวดอเด็กรอเรือการันต์ ตัวการันต์ที่มีสระประกอบค่ะ เช่นคำว่าสุขสารอ่านว่าสุขสาร ตัวตอเต่าสระอิการันต์มีสระอิประกอบ สวามิภักดิ์อ่านว่าสวามิภักดิ์ ตัวดอเด็กสระอิการันต์มีสระอิเป็นตัวประกอบค่ะ บริสุทธิ์อ่านว่าบริสุทธิ์ ตัวทอธงสระอิการันต์มีสระอิเป็นตัวประกอบค่ะ เพาะพันธุ์อ่านว่าเพาะพันธุ์ตัวทอธงสระอุการันต์มีสระอุเป็นตัวประกอบค่ะ เนื้อหาเรื่องคำที่มีตัวการันต์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเครื่องหมายนี้นั้นไม่ได้เรียกว่าตัวการันต์นะคะ แต่เรียกว่าทันตคาตค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้และทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ